สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมก็มาตามติดนะครับไผ่ที่อยู่ใน Botanic Garden นะครับที่สิงคโปร์นะครับผมวันนี้สวนไผ่แทนคุณนะครับพามาดูนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มาดู เจ้าไผ่กอยักษ์กอนี้นะครับผมซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีป้ายบ่งชี้ไว้นะครับผมเพราะมันอยู่ในในโซนของ ป่านะครับซึ่งเป็นป่าเป็นป่าฝนนะครับก็คือ rainforest นะครับผมซึ่งน่าจะ ไม่ไม่ได้ปลูกเพื่อการเรียนรู้แต่ว่าปลูกอาอาจจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่ามีคนเอามาปลูกแซมในป่านะครับผม แต่ว่า ผมไม่รู้มันเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับก็เลยวันนี้จะพามาดู เมื่อครั้งที่แล้วที่ผมโพสต์ไปใน Facebook นะครับก็ จะมี ผู้ชื่นชอบในไม้ไผ่นะครับหรือว่า คนที่รู้จักในสายพันธุ์ไผ่อยู่ในวงการไผ่นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมหลายท่านเหมือนกันนะครับก็ ลงความเห็นนะครับว่าเป็น ไผ่กำยานนะครับหรือตัวตัวเขียวขี้มอดนะครับผมซึ่งไผ่ตัวนี้มีลักษณะพิเศษนะครับผมก็คือ ลำที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ ลำห้างเกลี้ยงนะครับผม ขึ้นกันคือลำใหญ่มากนะครับลำ ลำใหญ่แล้วก็ตอนนี้มีหน่อนะครับให้ดู หน่อบินนะครับที่ยังไม่ได้คลี่กิ่งก็มีนะครับผมรวมไปถึงหน่อด้านล่างก็มีนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นไผ่ที่น่าสนใจนะครับผมถ้าใครมีตัวนี้อยู่ในบ้านเรานะครับก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะขยายพันธุ์นะครับผมแล้วก็ ขยายพันธุ์เพื่อปลูกเพิ่มเรื่อยๆไม้ตัวนี้มันใช้งานได้ดีนะครับผม ยิ่งเป็นด้วยลักษณะเนื้อไม้ที่เฉพาะแล้วนะครับผมเห็นแวบแรกตอนแรกผมคิดว่าเป็นเจ้ายักษ์เขียวบาบาตัสนะครับผมแต่ว่าอ๋อไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าด้วยลักษณะ เฉพาะก็คือซึ่งแตกต่างครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาแก้มือนะครับผมพามา ดูลักษณะเฉพาะของเขานะครับผมว่ามันจะมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันเลยนะครับว่าลักษณะลำลักษณะหน่อลักษณะข้อลักษณะกาบนะครับผมที่ร่วงหล่นจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งบรรยากาศการถ่ายทำคลิปก็น่ากลัวนิดนึงนะเพราะอยู่ในในป่าครับมีเรือ <laughs> มีเรือเก่าๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ กลัวเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าป่าดิบนะครับ ก็เดี๋ยวรีบถ่ายทำกันแล้วก็ รีบดู นะครับ ลักษณะนะครับผมของไผ่กอนี้นะครับผม ก็ ลักษณะนะครับ ดูจากด้านโคนนะครับขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม ใหญ่นะครับผม จากสายตานะครับผมที่ยังไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะครับ ก็ สามนิ้วขึ้นนะครับสี่นิ้ว สามสี่นิ้วสี่นิ้วขึ้นสบายๆครับผมลำใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู ไม่มีอะไรเปรียบเทียบไม่ได้ถือขวดน้ำมานะครับ ดูนะครับ ลักษณะกอโดยรวมของเขา กอใหญ่มาก มันจะมีเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็น ลำบินขึ้นไปนะครับยังไม่คลี่กิ่งดีนะครับผมซึ่ง ลำใหญ่ ตรง แตกต่างจากพวกไผ่สีสุกหรือว่าไผ่ยักษ์เจ้าอื่นๆนะครับผม ด้วยลักษณะ พิเศษลำของเขานะครับ ดูลำตัวนี้น่าจะเป็นลำในปีนะครับผมดูลักษณะกอนะครับ อันนี้ยังไม่ทิ้งกาบปีนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะกาบนิดนึงนะครับผม กาบนะครับโอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับผม ดูนะครับลักษณะกาบของเขา ซึ่ง กาบโอ้โห ถ้ามีอยู่สักสิบกอนะครับกาบพวกนี้เยอะมากเลยนะครับ ร่วงหล่นเต็มพื้นดินเลยนะครับผม มัน คิดว่ากาบใหญ่ๆอย่างเงี้ย นำไปใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะครับผมดูดิ ดูลักษณะกาบนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ดูนะครับผม เนื้อไม้นะครับ ดีจริงๆแล้วอยากให้เห็นลำที่เขาตัดแต่มันไม่มีนะครับผม ค่อยๆก้าวย่างนะครับ น่ากลัวนิดนึง ด้านล่างนี่มีหน่อ หน่อฝ่อนะครับแต่ว่า น่าจะ เกิดมาช่วงแล้งพอดีนะครับ โอ้โหกอนี้ถือว่ากอใหญ่มากนะครับดูนะครับ แต่ลักษณะใบผมน่าจะหาให้ดูไม่ได้เพราะว่ามัน อยู่ข้างบนหมดเลยครับ เอ้ยตกใจหมดเลย กาบไม้ไผ่ร่วงนะครับ กาบใหญ่ นึกว่าอะไรหล่นลงมานะครับ มานั่งตกใจ ไผ่ลำใหญ่นี่ก็มีความ อลังการนะครับแก่ผู้พบเห็น เรื่องของใบนะครับ ใบสดผมไม่เห็นมันอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีใบแห้งให้ดูนะครับ ใบแห้งก็คล้ายๆไผ่ไผ่ทั่วไปนะครับ คล้ายๆใบไผ่ยักษ์ทั่วไปนะครับ อยากให้เห็นนะครับ โอ้โห มีการ มีการไหวเอ็น มีการไหวเอ็นของต้นไม้ สุดยอด นะครับ เอ่อ ไม่รู้จะ เล่ายังไงดีเพราะว่าไม่ไม่ได้ ทำกันบ้านมาก่อนแต่มีความรู้สึกว่าไผ่ตัวนี้เหมาะที่จะปลูกในบ้านเราแน่นอนแล้วก็ในบ้านเราก็มีสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับผม ดูนะครับดูความยิ่งใหญ่ของเขา บอกได้คำเดียวว่าลำสวย กอนี้ก็ นับนับลำนะครับ ที่แก่จัด น่าจะนำไปใช้งานได้ก็ ครึ่งร้อยได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในเขตอย่างนี้ก็เขาน่าจะไม่ได้นำไปใช้งานอะไร นะฮะ ตอนแรกที่ผมคิดว่าเป็นเจ้าบาบาตัสเนื่องจากว่าผมเห็นตรงนี่แหละครับ ตรงด้านข้อตามข้อของเขาครับที่มีขนอย่างเงี้ยครับ ไอ้ที่มีรากไม่ใช่ขนนะครับรากแทงออกมา เห็นแวบแรกคิดว่าคล้ายเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับผม โอ้ลำใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกับมือผมข้อมือผม ผมกำไม่หุ้มนะครับ อืม นี่ก็ ไม่หุ้มนะครับ ยังผมไม่กล้าเข้าไปในกอเพราะดูแล้วมันค่อนข้างที่จะรกนะครับ ก็เลยถ่ายอยู่ด้านนอกอยู่มุมนี้แหละ ก็คือโล่ง ปลอดภัยดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับไผ่กอนี้ก็ที่อยากกลับมาถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่าเนื่องจากว่า ครั้งที่แล้วอ่ะค่อนข้างมืดนะครับผมเพราะว่าผมมาเจอช่วงเย็นแล้วนะครับผม ก็ ฝากเอาไว้นะครับเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ไผ่นะครับ เป็นไผ่ตัวหนึ่งที่ ลำสวยลำใหญ่ไม่แพ้ไผ่ยักษ์อื่นๆนะครับ ขนาดกอนี่น่าจะประมาณรัศมีวงกลมน่าจะประมาณ หกเจ็ด เมตรได้นะครับรัศมีวงกลมนะครับผม สวยทีเดียวนะครับ มีสักสิบยี่สิบกอนะครับ ได้ได้ขายกาบเลยนะครับเพื่อนๆกาบเต็มเลยนะครับ หล่นลงน้ำก็เพียบเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นกิ่งเป็นอะไร โอ้สำหรับคนชอบไม้ไผ่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็สำหรับไผ่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะมากนะครับผมก็ พามาดูนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าผมจะพาไปดูไผ่อะไรอีกบ้างที่อยู่ในสิงคโปร์เพราะว่า ตามภาษาคนชอบไม้ไผ่นะครับก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีไผ่ตรงไหนให้ดูหาศึกษาหาข้อมูลแล้วก็อาจจะต้อง ตามไปดูนะครับผมเพราะว่า มันมีความหลากหลายจริงๆนะครับแล้วที่นี่เขาจริงจังกับการสะสมสายแล้วก็เพื่อจะให้ประชาชนเรียนรู้นะครับผมแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาดูไผ่ กำยานไผ่เขียวขี้มอดนะครับตามที่ผู้รู้ท่านบอกมานะครับผมแล้วก็ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์ถ้าคุณชอบนะครับผม สวัสดีครับวันนี้